พม่าจนมุมถูก KNU ถล่มยับเยินจนต้องยกธงขาว ทหารพรานไทยตรึงกำลังพรึบชายแดนค่ะ ทหารไทยตรึงกำลังเข้มชายแดนไทยเมียนมา หลังทหารเมียนมากองพันที่ 24 ถูกถล่มหนักทั้งวันทั้งคืน สุดท้ายยอมยกธงขาวค่ะเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ สถานการณ์การสู้รบระหว่างทหารกะเหรี่ยง KNU ซึ่งสนธิกำลังร่วมกับพันธมิตร ยิงปะทะกับทหารของกองทัพเมียนมา เพื่อชิงฐานที่มั่นระดับกองพันเข้าสู่ภาวะตึงเครียดหนักที่สุดในรอบสัปดาห์เลยค่ะ โดยคืนที่ผ่านมาทหารกะเหรี่ยง KNLA สนธิกำลังร่วมกับกะเหรี่ยง KNDO ในสังกัดกะเหรี่ยง KNU ได้นำกำลังทหารกะเหรี่ยงพร้อมอาวุธหนักและอาวุธประจำกายเข้าปิดล้อมที่ตั้งกองบังคับการกองพันที่ 24 ฐานมอกุยลู่ หมู่บ้านเวเลอมู อำเภอเมียวดี จังหวัดเมียวดี รัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาค่ะ ฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านแม่ละไทยหมู่ 1 ตำบลแม่ละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ซึ่งที่ตั้งของกองพันทหารเมียนมาฐานดังกล่าว อยู่ห่างจากแนวชายแดนไทยประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ทหารกะเหรี่ยงเปิดฉากโดยใช้โดรนติดลูกระเบิดหลายลูก บินขึ้นไปทิ้งระเบิดลงกลาง ฐานกองทัพที่ 24 ของทหารเมียนมา ลูกระเบิดตกลงเป้าหมายอย่างแม่นยำ เสียงระเบิดดังสนั่นแนวชายแดนไทยเมียนมา จากนั้นทหารกะเหรี่ยงชุดแนวหน้า ระดมยิงเครื่องยิงลูกระเบิดปืนกลซ้ำแบบไม่หยุดค่ะ แต่ทหารเมียนมานะคะ ซึ่งวางกำลังป้องกันฐานของตนเองอย่างหนาแน่น ก็ใช้ปืนกลและเครื่องยิงลูกระเบิดยิงตอบโต้ใส่แนวทหารกะเหรี่ยง จนเกิดการยิงปะทะกันอย่างดุเดือดนานหลายชั่วโมงเลยนะคะ จนชาวบ้านฝั่งหมู่บ้านแม่ละฝั่งไทยต่างตกใจและต้องหลบอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยค่ะ โดยขณะที่กำลังทหารชก.ราชมนูทหารพรานชกทพ. 35 ฝ่ายปกครองอำเภอท่าสองยางและตำรวจตระเวนชายแดนที่ 344 นำกำลังพร้อมอาวุธหนักเข้าไปป้องกันแนวตะเข็บชายแดน และคุ้มครองรักษาความปลอดภัยให้ชาวบ้านอย่างเข้มงวด ท่ามกลางเสียงปืนและเสียงระเบิดที่ดังต่อเนื่องค่ะ โดยทางหน่วยเฉพาะกิจราชมนูหรือชก.ราชมนูนะคะ พันเอกณัฐกรเรือนติด ผบ.ชก.ราชมนูเปิดเผยถึงสถานการณ์ชายแดนฝั่งตรงข้ามอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากว่ากองกำลัง KNLA และกองกำลัง KNDO ได้นำกำลังเข้าปิดล้อมโจมตีที่ตั้งกองบังคับการกองพันที่ 24 ฐานมอกุยลูบ้านเวเลอมู อำเภอเมียวดี จังหวัดเมียวดี รัฐกะเหรี่ยงสหภาพเมียนมา ด้านตรงข้ามบ้านแม่ละไทยค่ะ โดยสถานการณ์เข้ายึดฐานมอกุยลูได้สำเร็จนะคะ ในเวลา 6 นาฬิกาค่ะ และได้ตรวจยึดอาวุธยุทโธปกรณ์นะคะ ของทหารเมียนมาได้หลายรายการเลยค่ะ ขณะเดียวกันค่ะ หน่วยเฉพาะกิจราชมนู หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 กองกำลังนเรศวร และหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 จัดกำลังเพิ่มความเข้มข้นในการลาดตระเวน และนำอาวุธนะคะสนับสนุนเข้าที่ตั้งตามแผนเผชิญเหตุ เพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธต่างชาติ และดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนอย่างเต็มกำลังตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ